สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาสุขกับการกินที่ร้านอิ่มภิรมย์ เป็นร้านที่บรรยากาศดีมากๆเลย มีทั้งโซน indoor outdoor ใครจะมากินร้านนี้แนะนำให้โทรจองก่อนนะคะ เข้ามาร้อนๆเหนื่อยๆ สั่งเครื่องดื่มกันก่อนค่ะ เครื่องดื่มของที่นี่มีหลากหลายเมนู แค่ได้ดื่มเครื่องดื่มก็ชื่นใจแล้วค่ะ ออเดิร์ฟของเราน่ากินไหมคะ จานนี้นะคะก็จะมีเมี่ยงคำ ม้าห่อ แล้วก็แตงโมปลาแห้ง เป็นออเดิร์ฟสไตล์ไทยๆ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ตามมาด้วยน้ำพริก3ถาด เสิร์ฟมาพร้อมกับผักหลากหลาย กินกับข้าวกล้องดีงามเลยค่ะ ชอบกินผักคะน้า สั่งผัดคะน้าปลาเค็มมากิน รสชาติดีมากๆเลย ส่วนเมนูนี้ก็คือเมี่ยงปลากระพงทอด อร่อยกลมกล่อม ตามมาด้วยขนมปังหน้าหมูเสิร์ฟมาพร้อมอาจาด อาหารที่สั่งมาอร่อยทุกอย่างเลย สมกับชื่อร้านอิ่มภิรมย์จริงๆ อิ่มอร่อยแล้วก็มีความสุขมากๆ ที่ร้านยังมีโซนซื้อของฝากกลับบ้านด้วยนะคะ และจะบอกว่าห้องน้ำที่นี่สะอาดมากเลย สุขกับการกินที่ร้านอิ่มภิรมย์พระราม2 ซอย 33 สวัสดีค่ะ